มาดูวิธีการตำหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดอง ของยายสมควร
แต่ว่า
เราคืออยากเลยนี่
<laughs> เอาเอาตัวไหนมา
ไอ้ตัวนั้นน่ะ โอ้ มันอร่อยมากเลยนะจอร์ด <laughs>
เออ โอ้ยมันเปื่อยหรอบ่เธอมันถึงแดด
โอ้เจ้าว่าแมน เอาตัวใหม่เลยแม่
อืม ของเฮาบ่อึดเนาะ
โอ้ยหน่อไม้ส้มห้าบูดบ่อยาก ตัวนี้เปื่อยเอาตัวนั้นก็ได้
มันเปื่อยทั้งเทิงมันน่ะมัน
ผลยังมีการเสียดาย
บ่มันมันงามๆแล้วนะฮะ
โอ้ มาแล้ว เราจะแกะขวดใหม่
ผมปอมมันคือว่ามึงฆ่าแมงวันเลยบอก มันกินเพื่อนนะจะมัวนะ
อ๋อ มันกินน้ำอะไรนะ
น้ำองุ่น
องุ่น
คือน้ำผลไม้
กินน้ำผลไม้ แช่องุ่น
ปาดได้บ่แล้วมีก็คือบ่เข้าฉะนั้น
มีดอันนั้นเนี่ย
ใส่ได้มีด
บ่เห็นว่ะ แต่มีดไปแหลมๆมันได้ถ้าเอาไปพุ่นบ่
นี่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 
เอา
ปาดได้บ่
ปาดเลย
เออที่ฝืดๆเนี่ย
เออ เราจะมาดูวิธีการตำหน่อไม้ดอง ขั้นตอนแรกเราก็ใส่พริกนะคะ แต่อย่าใส่เยอะ เพราะว่าหน่อไม้ดองเรามันก็ ร้อนแรงอยู่แล้ว <laughs> นี่นะคะ เราใส่พริก
มันก็สิเผ็ดอยู่ดอก
อืม นี่เราก็ใส่พริก ภาษายายสมควรตำนี่เนี่ย มันก็อร่อยอยู่นะ รอดูรอดู ไปเทน้ำมันนั่นออกก่อน เทน้ำหน่อไม้ดอง
โอ้ยแซ่บไปแซ่บ
มาท่านตำ
<laughs>
ขั้นตอนที่สองเราก็ใส่หน่อไม้ดองปั้นเอาน้ำมันออก เราก็ปั้นเอาน้ำมันออก โอ้
หลายเติบอยู่ตัวนี้
มันไม่ใช่น้อยๆนะ โอ้ เราซื้อผักสะแงงมา
<laughs> เขียนไว้
ห้อยไว้ เพราะว่าเรายังไม่ได้
เออ
เลิกได้ยามแกง
เอออันนี้แล้วแกงใส่อันเอากินกับนมสูงเข้ามา
เรายังไม่ได้เลิกได้ยามแกง
แซ่บอร่อย
ผลเราเอาไปทิ้งขยะแล้ว
โอ้ยมันแล้ว
มาแล้ว อันดับต่อไปเราจะใส่อะไรอีก โอ้ ใบขิง
โอเค
อันดับต่อไปใส่ใบขิง
เอาอย่างนั้นมากลับมากระถินอ่อนอยู่ใส่
โอ้ บักกะถินอ่อนนี่ ไม่มีปัญญาไปเอาเด้อ ค่อยจะบอกไว้ก่อนเด้อ ค่อยไม่มีปัญญาเอา
เอาอย่างมากลับ
กินร้อนๆนี่แหละ
มีหอมปีใครเนาะกลับเนาะ กินร้อนร้อน
แต่แต่ปอมปอมมันกินเพออยู่ในถุงอะ ข้างกระติกอะ
แล้วมันสิมีหยัง
มันบนกินเพอวะ ปอมปอมมันกินเพอว่าอยู่ข้างกระติกอะ
บ่มีหยังดอก
ขั้นตอนที่สาม ใส่ ผักลงไปเรียบร้อยแล้ว
ผักลงไป ใส่
โอ้ อันดับต่อไปคงไม่พลาดจากผงนัวแน่นอน
ผงนัว คันแม่นอันนี่ล่ะเรามีงาพี่น้องเอ้ยเราก็ใส่งา
<laughs> เออแมน
อันนี้บ่มีงาแล้วก็เลย
บ่ได้ใส่
เออบ่ได้ใส่อุ๊ยตุ้ยๆมันคือลงหลายแท้อันเนี้ย
โอ้ว้าว อยากใส่สูตรอันน่ะเสริมก็บ่เว้า <laughs> ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย <laughs> เออ มีการใส่แค่นี้ไม่ต้องใส่
เบิดเท่านี้เลย
มะนาวไม่ต้องใส่อะไรนะทุกคน แล้วก็ตำเลย เอาเว้ย ว้าวฝ่าห้องบ่ หรืออิหยัง
ซีม
ชิม อืม น้ำลายแตก
ได้แต่ชั่วชั่ว เอาล่ะทำนี่นะมัน
อยากใส่กระแตไปเอากะอันบ่บ่บ่กล้าใส่มันว่า
มันทำงานมาเมื่อย
ทำงานมาเมื่อย
ก็ซ้ำนี่แหละเนาะบ่มีผักอันอันนั้น
บ่มีอันอันอื่นเด้ใส่อัน
ซ้ำนี่ซะก่อน
อืมแซ่บ แต่ถ้ามีเยอะไปเอามะกะถินแน่บ่เฮ้ย มะกะถินอ่อน
มันแซ่บอยู่บ่
แซ่บเด้กินกับตำกินกับมะกะถินน่ะมันละมัน <laughs>
แต่เก่า แต่เก่าไปโรงเรียนมาละ
แซ่บเด้เฮ้ย มันมีเจ็บท้องคือ กินมะขอเด้ <laughs>
<laughs> เพิ่นใส่ปกติอ่อน
เพนเลย
ชิมก่อนก็ได้
ค่อย ผักกลับแล้ว ไปหามาแล้ว รอ
หาบ่ได้ก็ได้ชิม
ไปชิ้นหนึ่ง รอนะแต่ไปขึ้นหมักกระถิน
อันกินอันนี้ผัดแนวมากอยู่เด้ แนวมากอยู่เด้กะหัง
อืม
หังบ่ว่ากระโดดอย่าง
ข้อยสอกับตาซ่านอยู่ว่ามันกากหมู
ฮะ
ว่ามันเป็น แคบควาย
อืม
มันออกโทรทัศน์น่ะนะ
เออ
เดี๋ยวรอนะแต่ก่อนค่ะ เปิด นี่เอาหมากกระถินหมากกระถินมาแล้ว หมากกระถินแก่
ใช่หลักคนเซ็กซี่
เออ
เฮ้ยมันก็ของเฮา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอากะเพรากันแป๊บนึง อืม แสบๆกับหมากกระถินแก่ แต่ว่าตำอันนี้กินกับหมากกระถินอ่อนหมากกระถินแก่กับมันเด้มันสิมัน
ก็สิเลิกโรงเรียนมาแล้ว แล้วมันส่งมาอย่างนะ
อืม โอ้ย
ตำใส่ผักแป้นผักแป้นปรุงนึงไม่เอา
นาแตไป นาแตไปเก็บเนี่ย กินได้อยู่สามวัน แต่ว่าถ้าถ้าน้าตายไปเก็บนี่ ไม่ได้กินเพราะสิต่อยเอา <laughs> แล้วก็สิศูนย์น่ะศูนย์พร้อมเด้เออมันต่อยบ่ได้จักเทื่อนี่
เอาใบมันไปให้
หมด อืม แซ่บ เป็นไดแซ่บบ่กับตำบักหุ่งเป็นไดเฮ้ย อันนี้กับตำบักหุ่งตำหน่อไม้ส้ม
ไปคนละทางเนาะ
ตำบักหุ่งแซ่บกว่า
อ๋อตำบักหุ่งแซ่บกว่า
อันนี้เป็นเมี่ยง
เออ
มันเป็นเมี่ยงแต่คงหาเป็นตำส้ม
อืมกินกับข้าวได้
อืม
มี โอ้มื้ออื่นจั่งสิลกอันต้นหมากอันนั้นมาปลูกอยู่ดอก มะเขือข่ายมะเขือเอิก
ก็ถึง <laughs> ข่อยลงมาหลุดตายค่าสูงนะ
เอามาปลูกไว้มันจั่งอั่นให้มันกินแล้วเราสาดไปมันจั่งเป็นเม็ดเป็นอันนี้ไปอยู่
อืม
มันก็เกิด บ่ได้ใส่ขากล้องใหญ่ให้มันครบ อันนี้ก่อน เบิ่งเสร็จสิกินแล้วเด้บาดนี้สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ ไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อไปกินก่อนยายเขากินเบิดนี่จาก
<laughs>